ฮ่าฮ่าโดเรมอนตอนโดเรมอนน่ะเหรอไดเอท ดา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  ดา เจ้าจุ๋ยจ้าอ่ะอ่ะนี่เอ้ยเอ้ย เอ้า มีใครมาด้วยเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ยฮะที่หน้ามีอะไรติดอยู่ ก็ถามว่าอะไรไงอะมองฉันแล้วก็หัวเราะกันเหรอมีอะไร เดี๋ยวจะอะไรกันเหรอฮะเป็นอะไรกันเนี่ยฮะบอกมาหน่อยสิ
ยาวโดเรมอนยังตัวกลมไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ย
เฮ้ยใหญ่
ไหน
ถ้าไม่บอกนึกว่าเป็น
ใช่ดิ
อ่า
ลูกโป่งเลยนะเนี่ยนะกลมแชร์ไปเหอะแอน
เออ จริงด้วยใช่อ่ะฉันจัดการเองมา
รบกวนด้วยนะเอสไอเอ็น
ได้เลยสบายมากอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เออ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 นี่จังไม่ชอบหน้าที่มันลูกโป่งพองลมกับพุงกลมๆย้อยๆของม่อนนี่นะ เอ้ย
วันนี้จะหวดโฮมรันสามลูกแล้วจะย้าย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 
ย่า เฮ้ย เอ้ยจืย ถูกมีจังเกลียดซะแล้วเพราะฉันน่ะตัวอ้วนแล้วก็กลมมีจังก็เลยจะเฮ้ยอ่า ไม่ต้องห่วงมีไอ้นี่อยู่นี่นะ อุโมงค์ผอมเพรียวขอแค่มีเจ้านี่แป๊บเดียวก็มีหุ่นผอมเพรียวได้แล้วล่ะอาจารย์จ้าจ้า ฮึบจ้ะ อ่ะดีละเอาเลยไอ้จ้ะ
กลับมาแล้วละอ๋อ
ไม่จริงใช่ไหมความพยายามแสนสาหัสที่ผ่านมาไม่นะไม่เอาแล้ว
หืม
สายยองไม่กินของที่ชอบแล้วเชียวโอ้แย่จริงๆเลย
ฮะ อะไรอ่ะ ฮะ
เออเออเออ นี่ดูอะไรอยู่ได้ รีบขึ้นไปที่ห้องเลยไป
คือว่าขนมละครับ
มันไม่มีของแบบนั้นหรอก
จะเอ้ย
นี่เจ้าเครื่องเนี่ยมันเสียแล้วละมั้ง
แค่น้ำหนักขึ้นมานิดหน่อยไม่เห็นจะต้องคิดมากเลยนี่นะเอ้ออะไรอ่ะ ฮะ เออเออ เออ โดเรมอน ไปไปทำอะไรมาถึงได้อ้วนฉุแบบนี้เนี่ยฮะ
ที่จริงแล้วก็คือพยายามจะทำให้ผอมลงด้วยของวิเศษเนี่ยแต่ดันเข้าผิดข้างก็เลยอ้วนตุ๊กๆเลยโอ้ย
เออ เหรอ
ไอ้ไอ้ขำเหรออย่ามาขำนะเฮ้ย
โทษทีโทษทีเออถ้าอย่างนั้นก็แค่กลับเข้าไปอีกฝั่งก็ผอมแล้วนี่นาใช่ป่ะ
เงาะโอ้โอ้ก็นั่นน่ะทีนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเอาละดีจังเลยได้กลับเป็นเหมือนเดิมแล้วเข้าทางนี้ใช่ไหมเข้าไปเลยเออจะเข้าไม่ได้แน่นติดติดไม่ไหวไม่ไหวเข้าไม่ได้แฮะ
อ้าวเข้าไม่ได้อีก อ๋องั้นไม่เป็นไรฉันช่วยเอง
หืม
เอาละนะหนึ่งสองสามอุ๊บ
เอาเอา เฮ้ยโอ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 ้ยไม่จอยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยโอ้ย
เอ้า พังซะแล้วล่ะ
พังซะแล้วล่ะ เป็นความผิดของโนบิตะนั่นแหละที่ดันแบบไม่ยอมดู
อะไรกันเนี่ยก็ฉันแค่พยายามช่วยอ่ะ
จะอ๋อ
เออ
อ๋อเสียงเสียงน่ารักแบบนี้เฮ้ยมีจังนี่นะฉันได้เห็นสภาพแบบนี้ไม่ได้หรอกขอร้องละบอกว่าฉันไม่อยู่ทีนะไปแล้วอุ้ย
เออเออ ได้ อ่า คือ <laughs> ตอนนี้โดเรมอนเขาไม่อยู่หรอกอ่ะ อันนี้ให้โดเรมอนเหรอ <laughs> ขอบใจมากเลยนะ เออ คือว่าเขาเอาไอ้นี่มาให้
นี่เออเอ้ยบูให้มีจังเห็นฉันในสภาพแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย
นี่ไม่มีของวิเศษที่ทำให้ผอมอีกเลยเหรอ
เออบูบูไม่มีอ่ะ
งั้นก็ต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปดิ
โอ้ยสิ้นหวังแล้วโลกนี้จบเพแล้วเฮ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ย
จะให้มิจังไม่ชอบไปแบบนี้นะเหรอ
ไม่เอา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 เด็ดขาดเลยไม่เอาอ่ะ
เอา ถ้าอย่างนั้นนายก็ต้องไดเอทแล้ว
เออเออเอ็ดเอ็ดจะทำได้ไหมอ่ะ
ทำได้อยู่แล้วนะฉันเองก็จะช่วยด้วยอีกแรง
ขอบใจนายมากเลยนะ
เออ
โอ้โอ้โจ้โอ้
เอาเอาเอากลิ้งไปเลยโอ้
ยเออถึงถึงถึงโอ้ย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 
โอ้ ดูไม่ได้
เจอ
สองร้อยกิโลเหรอปกติโดเรมอนหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม กิโลเกินมาเจ็ดสิบเนี่ยนะ
อืมอ๋ออ๋อ
เอารอบเมืองหนึ่งรอบเริ่มได้
เอ้ยเอ้ยฮึบเอ้ยฮึบจะเอ๊บเอ้ย
วิ่งไปเลย พยายามเข้า
เอ้ยเอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พยายามเข้าพยายามเข้า
เอ้ย
นั่นแหละไปเลยไปเลยอีกนิดเดียว
แหกแหกแหก แหกแหกเหนื่อยแหกแหก
แค่นิดเดียวสู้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  สู้สู้เอาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 
เหนื่อย อ่ะเอ้ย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 
เอา
เอ้ยเอ้ย
โอ
โอ้ย้
ย อ้า
โอ้
โก้
ยโอ้
<laughs> เอาละมาชั่งน้ำหนัก
ย
ลดไหม ร้อยเก้าสิบเก้ากิโลลดไปแค่กิโลเดียวเอง
โถ โถ
โอ้ยโดเรมอน
อ่ะอ่ะโอ้
ดูดิ
ย
นี่ถ้าวิ่งอีกหกสิบเก้ารอบนะมันก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะ
โอ้ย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 
พยายามเข้าพยายามเข้า
โอ้ยยำเหลือยำไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วว่าโอ้ย
อ่ะอ่ะโดเรมอน
โอ้ยจอยไม่ไหวแล้ววิ่งขนาดนี้ยังลดไปได้แค่กิโลเดียวไม่เอาแล้วอุ้ย
จะว่าไปมันก็ใช่อ่ะนะนี่ไม่มีของวิเศษอันอื่นจริงๆอ่ะเหรอ
โอ้ยจริงๆมันก็มีอยู่หรอกนะ
ฮะมีงั้นเหรอ ไอ้ตุ๊กตาหมูนี่มันอะไรอ่ะ
นี่ไง ไดเอทอูด
ใช้ไอ้นี่แล้วจะผอมลงได้เหรอ
เออเออเออถ้าจะทำให้ผอมมันก็ผอมได้อยู่หรอกนะแต่ไม่เอาดีกว่าแฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวดิ
เออเออเก็บเออ
ทำไมถึงไม่ใช้เล่า
เออแต่แต่ว่าแต่ว่ามัน
นายอยากจะให้มิจังเขาเกลียดกันเหรอ
ฮะโอ้ย เอ้ยไม่เอาอะเรื่องนั้นไม่เอาเด็ดขาดเลยนะ
เอ้าถ้างั้นก็ใช้สิ
เออแต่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 ว่าถ้ากดสวิตช์เปิดมาเมื่อไหร่ก็จะโดนให้ไดเอทแบบแสนทรหดเลยนะจะจะจะผอมมาเด้ ไม่ไหวอะ
แต่นายก็อยากกลับไปให้มิจังชอบเหมือนเดิมใช่ไหมงั้นกดสวิตช์เลย
ใจ เฮ้ยไม่นะไม่นะอย่าไม่อย่าโอ้ย
เดี๋ยวพี่จะคอยช่วยเอง
โอ้ยโดนทรหดแล้วเอ้ย ทำไงดีเล่าพอกดสวิตช์ไปแล้วจะปิดไม่ได้จนกว่าจะไดเอทสำเร็จนะจะบอกให้
นายก็ไดเอทไปสิ
ก็พูดง่ายแล้วนายเนี่ย
เอาละบางทีว่าอยากจะลดสักกี่กิโล
โนบิตะ
ฮะ
วันนี้ใจแอนคว้างลูกได้สุดยอดไปเลยนะ
อืม
เร็วสุดๆไปเลยแล้วกี่กิโลละแอน
ร้อยห้าสิบกิโลน่ะ เป้าหมายไดเอทให้ได้ร้อยห้าสิบกิโล ถ้างั้น
นะ
มาเริ่มไดเอทกันก่อนอื่นให้วิ่งสามร้อยกิโล
นั่นไงสุดโหดเลยเห็นไหมดูดิ
จริงด้วยฮะ
รีบวิ่งเร็วเข้าถ้าไม่ยอมวิ่งละก็นี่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 
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ย
โอ้
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดดโอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ย
นี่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 อู้หวะ อู้หวะอ่า
โอ้ยมาโอ้ย
เฮ้ยนี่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 
โอ้ย โอ้ยโดนอีกแล้ว
ว้ายน่ากลัวมือมันขยับไม่หยิบเองแต่ฉันต้องไดเอทนะ
ตายแล้วเป็นเรื่องแล้วลูกโอจ๋าลูกโอจ๋าความจริงนะคราวนี้แม่จะไดเอทแบบจริงจังแล้วนะจะบอกให้ลูก
ครับพยายามเข้านะครับแม่
จ้า
ตายแล้วขนาดนี้ใช่เหรอเนี่ยสะโพกใหญ่ขึ้นตั้งสามเซนแน่ต้องไดเอทซะแล้วล่ะ
ไง นี่
อืม
เริ่มกันไดเอทได้
みんな揃ってダイエット。あなたも私もダイエット。
お腹とお尻をダイエット。
食べたいものを我慢して、さあダイエットダイエット、さあダイエットダイエット、みんなダイエットダイエット、みんな揃ってダイエット。
ฮะกลับมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยสะบักสะบอมเอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรใช่ไหมโดเรมอน ดูเหมือนจะเป็นเหมือนเดิมแล้วอ่ะ
โอ้ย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 งานเหรอแบบนี้
ชั่งน้ำหนัก ไดเอทไปได้เจ็ดสิบโล
อ่าชัยโยชัยโยสำเร็จแล้วสำเร็จ
ชัยโย สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
ต้องไดเอทอีกแปดสิบกิโล
แล้ว
อ่ะฮะ
ฮะเอ้ย
วันนี้ต้องลดทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบโลตามเป้าหมาย
โอ้ยนี่ไม่ตลกเลยนะฉันไม่ได้พูดมาร้อยห้าสิบกิโลเลยตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วไม่เอาแล้ว
นะนะนะ เอานะเอานะนะนะ
อืมต้องทำให้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้จงได้ เอาละไปวิ่งรอบเมืองสามร้อยรอบถึงไม่ไหวก็ต้องวิ่งให้ครบ
เฮ้ เอ้ย เอ้ย เฉยเอ้ยเออ
อื ม
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นมันชีสนี่
หนูหนูหนูนี่นะหนูไม่เอาแล้ว หนีเลยหนีหนูหนูไม่เอาเงียบงับงับ
พลาดงั้นแหละ
หนูหายไปแล้วล่ะ
เฮ้ย
สงสัยการไดเอทยกเลิกแล้วมั้ง
เฮ้ย เฮ้ยหมอน่ะไม่มีทางหยุดแน่นอนจนกว่าจะสำเร็จตามเป้าหมายนะเฮ้ย
ที่ลานกว้างไปซ่อนที่นั่นเร็ว
แล้วแล้วเฮ้ยใจเฮ้ยใจเฮ้ย
อึด
เฮ้ย
อึดอึด อืม อืม อึดอึด
เฮ้ย
นี่ ทำไงดีอะ
เออเออเออคือเออ
อืม อืมอืม
น่ากลัว
รู้หรอกนะว่าซ่อนตัวอยู่ในนั้นน่ะ อ่ะทีนี้ก็ออกมาได้ มาเริ่มการไดเอทต่อ
โอ้ยโดนหนักอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโดนทำอะไร
ให้รีบออกมาก่อนจะนับ ถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หมดเวลา
ไอ้เจ้ยเออ เออ ฮะ
ชั่งน้ำหนัก
เจ้ยคือ
น้ำหนัก ด้วย
ฮะ ไอ้โนบิตะขอบใจมากเลยนะ เออเออฮะ
อะมินิโดราหันไปทางนั้นหน่อยนะมะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวโดเรมอนไม่ไดเอทแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมิจังบอกว่าชอบฉันที่เป็นแบบนี้แล้วอะล่ะ อ้วนก็อ้วนเถอะ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะห้ามมากินตามใจชอบแบบนี้มิจังก็ลองทานดูสิ